สวัสดีครับ มาดูนี่เป็นปลาร้าคุณแม่ติ๋มนะครับของแม่เจเอนะครับทำเองนะครับ อันนี้ทำมาได้สามเดือนนะครับ เราก็จะมาทำปลาร้าสับได้เลยนะครับ อันนี้เป็นปลาตะเพียนครับ เดี๋ยวไปดูอ่าแม่เจเอสับปลาตะเพียนครับผม อ่าเป็นปลาร้าสับหรือเจียวบองนั่นเองครับ สูตรแซ่บอร่อยนะครับผม
สับลายนี่เห็นกลางมันละเอียดก่อน
ครับ แม่บอกว่าสับลายนี้ให้ก้างละเอียดก่อนครับ ก็คือสับลายยาวนั่นเองนะครับ
ลายยาวตามตัว
อ๋อสับลายยาวตามตัวนะครับปลาร้าสับ
อ่า สับลาย
เสียงอะไร <laughs> ไม่ใช่เสียงสับหมูนะครับนี่เสียงปลาร้าสับนะครับ
อืม
เสียงสับปลาร้า แล้วก็มาสับ อ่า เมื่อกี้สับลายลายยาวอันนี้มาสับลายขวางนะครับ
ยาว
ได้กินแคลเซียมจากกล้างปลานะครับปลาร้าสับนะครับผม
ปลาร้าแจ่วบอง
ปลาร้าแจ่วบองครับ แม่ติ๋มบอกปลาร้าแจ่วบอง
เดี๋ยวก็ไปโขลกใส่พริกใส่ใบมะกรูดอีก
ครับแล้วก็จะไปโขลกนะครับใส่พริกใส่ใบมะกรูดใส่อะไรอีกข่าใช่ไหมครับ
อ่า
กระเทียมนะครับ รอบนี้เราทำเครื่องสดนะครับ ครับคลิปนี้จะเป็นอ่าแจ่วบองเครื่องสดนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมีปลาร้าสับ เครื่องครัวอ่าอ่าเครื่องคั่วขอโทษ เครื่องคั่วครับผม
บองแล้วไปผัด
อ่า สูตรสุกก็มีนะครับแต่ลูกค้าก็จะชอบแบบดิบๆเนาะดั้งเดิมมันแซ่บมากนะครับนี่ปลาร้าสะอาดนะครับล้างสะอาดแล้วก็ทำกันเองที่บ้านครับผม ลูกค้ากินแล้วบอกว่าอร่อยมากครับผม ตอนนี้สับไปก่อนนะครับทำแบบธุรกิจ บ้านๆนะครับผม ต่อไปเดี๋ยว ครับ ลูกค้าอร่อยแล้วบอกต่อนะครับจะต้องซื้อเครื่องโม่แล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้ คุณแม่ก็เริ่มจะสับไม่ทันแล้วแหละครับผม ในความแซ่บของแจ่วบองนะครับ หรือปลาร้าสับข่านะครับ จะเป็นสมุนไพรที่ทำให้แจ่วบองหอมนะครับ ความเป็นสมุนไพรของข่านะครับ เราก็จะมาสับละเอียดแบบนี้นะครับ ตะไคร้อันนี้สดๆจากสวนแล้วครับเจ๊เอ๋ปลูกเองครับอวบมากครับผม เราก็จะมาซอยซอยซอยนะครับ แล้วก็ สับนะครับปนไปกับข่านะครับ ใส่ลงไปใน แจ่วบองของเรานะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดปลอดสารพิษนะครับ ใบมะกรูดเราก็ปลูกเองที่บ้านเลยนะครับ เราก็จะซอยใบมะกรูดใส่ลงไปด้วยนะครับ สมุนไพรดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในแจ่วบองนะครับ ตะไคร้แล้วครับ เราก็จะนำมาซอยแล้วเราก็ไปโขลกให้ละเอียดนะครับ โขลกให้ละเอียดเพื่อที่จะให้ นะครับ เข้ากันกับเนื้อ ปลาร้าสับหรือแจ่วบองนะครับ หอมอร่อยมากนะครับ เจ๊เอ๋ได้กลิ่นสมุนไพรตะไคร้นะครับ หอมมากๆครับ ใบมะกรูดนะครับ เราก็จะมาซอยนะครับ หยาบหรือละเอียดก็นี่ครับ ตามใจชอบได้เลยนะครับ แล้วแต่นะครับผม ชอบละเอียดชอบหยาบนะครับ ครับ นี่ครับ สมุนไพรนะครับ จากมะขามครับ มะขามเปรี้ยวนะครับ มี วิตามินซีด้วยนะครับ สมุนไพรก็คือช่วยระบายนะครับ ครับ เราก็นำทุกอย่างนะครับ ลงครกนะครับ แล้วก็โขลกนะครับ นี่นะครับ ให้เข้ากันเนาะ โขลกให้เข้ากัน มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ พอดีวันนี้คุณแม่แก รีบทำนะครับ ก็เลยไม่ได้ดูตอนใส่ส่วนผสม ก็คือส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีอยู่เท่านั้นนะครับ เพิ่ม ผงนัวนะครับผม ผงนัวนะครับ เท่านั้นเองนะครับ มะขามเปียกเราก็จะไปแช่น้ำนะครับผม แช่น้ำแล้วเราก็เอามาใส่นะครับผม ชอบ สมุนไพรตัวไหนเราก็ ใส่ตัวนั้นนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผม บางท่านชอบตะไคร้ชอบใบมะกรูดเยอะก็จัดไปเลยนะครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยพริกนะครับ เราก็ จัดไปเลยนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ เนี่ยเนี่ยส่วนผสมนะครับ ก็จะเป็นพริกนะครับ นี่ครับผม เป็นพริก คั่วนะครับ หอมๆเราก็มาโขลกนะครับ แต่อันนี้เจไปซื้อมานะครับ ไม่มีเวลาโขลกนะครับ <laughs> ครับผม ก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ เราก็จะ ชิมรสชาติแล้วเราก็ได้ตามใจชอบนะครับ เราก็จะนำไปรับประทานหรือไปขายได้เลยนะครับ แล้วแต่สูตรของใครของมันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะนำไปบรรจุนะครับ เราก็จะนำบรรจุลงในภาชนะนะครับ แล้วก็หาฝาปิดนะครับผม นี่เราไป อันนี้นะครับ เราก็ปิดฝาเลยนะครับ นี่เลย ก็จะได้แล้วนะครับ หนึ่งกระปุก สองกระปุก สามกระปุกแล้ว สี่กระปุกแล้ว ห้ากระปุกแล้ว กระปุกที่หกก็ตามมาครับ หกกระปุกแล้ว เจ็ดกระปุกนะครับ กระปุกที่แปดก็มาแล้วนะครับ กระปุกที่เก้าครับผม กระปุกที่สิบครับผม สิบกระปุก สิบเอ็ดแล้วนะครับ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองครับ อ่า ได้หนึ่งโลแล้วนะครับ ทำกินทำขายได้เลยครับ สูตรนี้นะครับ เราก็ไม่มีตายตัว ใครชอบรสไหนนะครับ ชอบเปรี้ยวก็มะขามเปียกเพิ่มนะครับผม เผ็ดก็พริกเพิ่มนะครับผม ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม ข่านะครับ เราชอบกลิ่นของอ่าสมุนไพรตัวไหนโดดเด่นตัวไหนเราก็ปรับปรุง แต่งรสเพิ่มได้นะครับผม เพิ่มปริมาณของสมุนไพรในแต่ละชนิดที่เราชอบเนาะครับ อันนี้ไม่ตายตัวนะครับ สูตรนี้นะครับ ทำกินทำขายครับ อร่อยมากนะครับ นี่แม่ติ๋มก็จะใช้ในสูตร ทุกอย่างในส่วนผสมที่มัน กลมกล่อมในสูตรของแม่ติ๋มเองนะครับผม ก็อร่อยนะครับ ลูกค้ากินแล้วก็บอกว่าอร่อยใช้ได้ครับ วันนี้นะครับได้ทั้งหมด สิบสาม กระปุกนะครับล็อตนี้ ครับผม หมดไหพอดีครับตั้งแต่ทำมานะครับ ก็ ทำปลาร้าปลาสร้อยก็รอปลาสร้อยอีกสามเดือนนะช่วงนี้ก็ขายเป็นแหนมเป็นปลาส้มอย่างอื่นไปก่อนนะครับ ยังไงเราเราก็จะมา ชิมแล้วก็ซื้ออุดหนุนนะครับขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อแจ่วบองแม่ติ๋มนะครับของจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ รักเจน้อยๆขอให้รักนานนะครับใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังตลอดปีตลอดไปนะครับ แล้วเข้ามาพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
Kick.